โปรแกรมการแข่งขันรอบจัดอันดับ 5-11 ของวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 ในการแข่งขัน AVC วอลเลย์บอลชายเนชั่นคัพ 2025 ที่กรุงมานามาราชอาณาจักรบาเรน เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เป็นการแข่งขันในรอบจัดอันดับ 9-11 ทีมชาติไทย ทีมอันดับ 64 ของโลก จะพบกับทีมชาตินิวซีแลนด์ ทีมอันดับ 63 ของโลก เวลา 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เป็นการแข่งขันในรอบจัดอันดับ 5-8 ทีมชาติจีนไทเป ทีมอันดับ 49 ของโลก จะพบกับทีมชาติออสเตรเลีย ทีมอันดับ 37 ของโลก และเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เป็นการแข่งขันในรอบจัดอันดับ 5-8 ทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมอันดับ 61 ของโลก จะพบกับทีมชาติเวียดนาม ทีมอันดับ 56 ของโลก ทุกแมตช์การแข่งขันในรายการนี้สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube ช่อง Volleyball World และ VBTV บนแอปพลิเคชัน และบนเว็บไซต์ ผลการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศของวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 ทีมชาติออสเตรเลีย ทีมอันดับ 37 ของโลก แพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ ทีมอันดับ 25 ของโลก 1-3 เซต ด้วยคะแนน 23-25 18-25 25-22 และ 23-25 ทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมอันดับ 61 ของโลก แพ้ให้กับทีมชาติปากีสถาน ทีมอันดับ 43 ของโลก 1-3 เซต ด้วยคะแนน 25-20 21-25 20-25 และ 17-25 ทีมรัฐกาตาร์ทีมอันดับ 23 ของโลก เอาชนะ ทีมชาติเวียดนาม ทีมอันดับ 55 ของโลก 3-2 เซต ด้วยคะแนน 29-31 25-21 25-15 22-25 และ 15-12 และทีมชาติบาเรนเจ้าภาพ ทีมอันดับ 54 ของโลก เอาชนะ ทีมชาติจีนไทเป ทีมอันดับ 50 ของโลก 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-18 25-22 และ 35-33 อัปเดตอันดับตารางคะแนนของกลุ่มจัดอันดับ 9-11 อันดับที่ 9 ทีมชาติไทย ทีมอันดับ 64 ของโลก แข่ง 1 ชนะ 1 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับที่ 10 ทีมชาติฟิลิปปินส์ ทีมอันดับ 68 ของโลก แข่ง 1 ชนะ 0 แพ้ 1 ยังไม่มีคะแนน และอันดับที่ 11 ทีมชาตินิวซีแลนด์ ทีมอันดับ 63 ของโลก ยังไม่ได้ทำการแข่งขัน อันดับโลกของแต่ละทีมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายใน 1 วัน 14 รายชื่อผู้เล่นของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ตำแหน่งตัวตบหัวเสาประกอบด้วยจ่าสิบโทชัยวัฒน์ถุงคำ อนุรักษ์พันรำ สิบเอกอนุชพรหมจันทร์ และวรินทร์คำชู ตำแหน่งบีหลังประกอบด้วย สิบเอกอมรเทพคนหาร กัปตันทีม และสุภกรเจนไทยสงฆ์ ตำแหน่งบอลเร็วประกอบด้วยจ่าสิบโททุประดิษฐ์พระพุทธ จ่าเอกกฤษดานินสวัย สิบเอกประเสริฐปิ่นแก้ว และเกียรติภูมิรามสิน ตำแหน่งลิเบโรประกอบด้วย สิบเอกธนภัทรเจริญสุข และณัฐพงษ์ชาชำนาญ ตำแหน่งเซตเตอร์ประกอบด้วย สิบเอกบุญยฤทธิ์วงศ์ทร และสิบโทณรงค์ฤทธิ์จันทร์พิรม และหัวหน้าผู้ฝึกสอน พักกีวอน ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา หรือสนับสนุนช่องของเราได้ตามช่องทางที่แนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอหรือคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ